เฮียของท่านทำการแข่งขันประเภทเฮียกลางแล้วเพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับพ่อแม่พี่น้องเอาตอนนี้สั่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ของสั่งลงไปนะครับเฮียมันจะเป๋ซ้ายเป๋ขวาเนาะมันจะโถมตัวไปด้านหน้าพ่อแม่พี่น้องสั่งแล้วปุ๊บนะคนจะแต่งครับแต่งเอาลองหน้าของตัวเรานะเอาละพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างบ้านเนอะ
เนี่ยลูก ยังไม่มีคนดูเลย
นะครับที่กำลังรับชมอยู่ก็ดีนะพ่อแม่พี่น้องอดใจรอนะครับรอบรองชนะเลิศของเขาเหลือประมาณอย่าง3คู่ส่วนคู่ที่กำลังตรวจสอบกันอย่างขมักเขม้นก็เอาตามระเบียบตามกติกาเนาะเพิ่นมีข้อสงสัยนั้นก็ตรวจสอบกันไปบอกเป็นหยังนะพ่อแม่พี่น้องเอ้า
ไปทางนี้ได้ลงไป
ตอนนี้เขามาพอก่อนพกพอก่อนพ่อแม่พี่น้องที่จุดพื้นสะพานที่โคศกสนามพื้นสะพานเนี่ยนะครับต้องพกพอที่จุดปล่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าแล้วว่าแล้วออก ออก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 ว่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นประเภทเอียต่างคู่ที่หกกันแม่ขวัญประดูอยู่สายหน้าทางทิศตะวันตกโคจรมาปะกันที่ทางเพชรสายทองพ่อแม่พี่น้องบ้านอาหารอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกของพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เคาะสวนแล้วนะครับที่ดาเพชรสายทองเคาะสวนแล้วบอกกันแม่ขวัญประดูบอกว่าก็มันยอมที่เดียวกันคนนักมาคนนักมาเอาละที่ดาเพชรสายทองบินมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยหัวโอ้ทั้งสองหลังไหวแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยหัวกันหัวจะไหลยังบอกมีหัวละใส่เรียบแล้วมากันพ่อแม่พี่น้องคุณนะคุณนะมาบอกกันว่าหัวละพุทธายไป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 
ไปทางโน้นก็ได้ ไปดูในงานหน่อยก็ได้ โอ้ <laughs> แล้วก็เดินไปดูนี่ สวัสดีครับ ตอนนี้งานอยู่ที่งานแข่งเรือ นะครับประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านนะครับผมวันนี้เดินดูของ ไหน
ถ้าเป็นแบบกล่องสุ่มจะเป็น
เหรอ เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราเดินตรงนู้นก่อนเราเดินดูตรงนู้นก่อนก็ได้ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านนะครับ
มาเหมือนกันละ
เดี๋ยวเราจะไปดู เรือกันนะครับ แล้วผมต้องอ่านคอมเมนต์ตรงไหนเนี่ยผมขึ้นไลฟ์ครั้งแรกครับ อ๋อเห็นแล้วครับขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ผมไลฟ์ครั้งแรกครับผม นะครับบรรยากาศภายในงานครับ มี ของขายเยอะแยะเลยครับตอนนี้มากับ ลูกสองคนครับ สวัสดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะ
สองคนที่ไหน
นะ
เมื่อไหร่จะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ข้างบนนี่ก็ได้ บนอาคารตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแบบ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านครับผม สวัสดีครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู เรือแข่งนะครับ ปีหนึ่งจะจัดอยู่2ครั้งครับผมนัด จะมีนัดเปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นปิดฤดูกาลครับ เปิดแล้วก็จะไปแข่งทั่ว อำเภอนะทุกอำเภอของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็มาปิดสนามที่ในเมืองครับผม
แจ้งคุณย่าพูดนะ
สักครู่นะครับ
เอาละครับต่อไปนะครับผู้ที่สี่ เอามาออกลูกออกมาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ลอยลำมาที่จุดไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องป้าโต กูนี่พ่อแม่พี่น้องพอนกมันจะปาฏิหาริย์ล่องน้ำที่สามได้ก่อครับ
โอ้ นี่ครับ
นะครับ ระวังเอวลินพอพัฒนาบ้านนาเต๋าโยกได้สายน้ำมาอยู่สายน้ำตะวันตกอ่องหัวละวงสองเอโป้ยื้อนางหรือว่า
คนเยอะมากๆเลยครับ
นอกหมูกระทะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอยู่สายน้ำตะวันออกของนี่เอาละพ่อแม่พี่น้องบะยองนะพ่อแม่พี่น้องชุดนี้บะยองเช่นเดียวกันเพราะว่าคนมีสองชุดนอกเปิ้ลจะสามารถที่ผมได้นำเรื่องว่าเอาทั้งสองลำมาชิงกันได้ก่อนละชุดแม่ป้องชุดตำนานกับชุดแม่ป้องชุดนาครับปัจจุบันครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะอันนี้ชุดปัจจุบันละนี่นะ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ และ มีคนดู 8คนแล้วเห็นไหม ครับ จะมี โฆษกนะครับผู้พากย์นะครับเป็นภาษาเหนือครับผม
ข้อมูลอย่างต่างๆต้องการขอบคุณคุณอธิปัตย์สายสูงตัวเนาะนะครับนำข้อมูลมาทำให้การแข่งขันตื่นเต้นครับพ่อแม่พี่น้องยิ่งมีเฮียเก่งนะครับการพัฒนาการเฮียคู่ต่อสู้เนี่ยไปทำการฝึกซ้อมเพื่อที่จะนำผลเนี่ยมาต่อสู้กับเฮียเก่งๆนะพ่อแม่พี่น้องนะอันนี้คือ
นี่ครับ จะมีกรรมการครับผมคอยดู นะครับ จับจากกล้องวงจรปิดนะครับผมเพื่อคอยตัดสิน
เอาละครับผลออกมาแล้วปรากฏว่าที่ดาเพชรสายทองพ่อแม่พี่น้องบ้านอาหารใต้ตะวันออกแม่ขวัญประดูได้สายน้ำทางทิศตะวันตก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 นี่
นะครับ เรือแข่งต่างๆนะครับ นี่ กองเชียร์แต่ละหมู่บ้านนะผมก็จะคอย
ละก็เรียนเจิญเหลือขึ้นไปที่จุด
อยู่ ข้างๆสนามนะครับ
นะครับเลือกเหียเลยจุดปล่อยเลยนะตอนนี้เพราะว่าเขาจะต้องทำการแข่งขันต่อเนื่องครับพ่อแม่พี่น้องนะและอาจารย์ที่อาจารย์ละเชนบอกไว้ว่าเขาจะ
สนามก็เป็น แม่น้ำน่านนั่นเองครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวน่าจะมีการปล่อยเรือออกมาครับ
แข่งขันรอบชิงชนะเลิศบ่ายโมงก็แดก็เดียวกันเด้อ
โอ้จะมีการแข่งขันชิงชนะเลิศนะครับ
บ่ายโมงคืออะไรกัน
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งครับผม
13:30 น.จะแข่งกู่ชิงรอบชิงชนะเลิศกู่ที่หนึ่ง
น่านะครับผม
ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาพยายามคือมันเซ็ตเจ้าละ
เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อน
เซ็ตขวายแล้วมันก็มาได้หมอกสัก5-4-5 โมง เพราะหมูพี่น้องของถามแล้วเฮียปิ๊กได้ เนาะตอนนี้ผลของเฮียสวยงามออกมาแล้วแต่เขาบอกเตี้ยยังไง
บอกเอีย ยา
บอก
เอีย
บอก
ตื่นเต้นครับอาจารย์
ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาไอ้บอกท่านประธานสภาประจำจังหวัดเนี่ย
ครับ
นี่ครับ
บอกงูแล้วแต่บอก
นี่จะมีเรือนะครับคอย
เอาต้องฮุบไปบึ้ดก่อนอาจารย์เนาะ นะครับตื่นเต้น
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวขอตั้งขากล้องก่อนนะครับ
อาจารย์เพิ่นถามว่า แผนจานหนึ่งบอกว่าฮือเก็ตฮือรอดเวลากี่โมงเฮียสวยงามเฮีย อันเชิญมวยนะอาจารย์
อ๋อตอนนี้ก็เก็บได้เลยเก็บได้เลยบางลำหมดเอา
อ๋อ หมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นประเภทนะครับเหือเรกูที่เจ็บกันเอวาลินพอพัฒนาอยู่สายน้ำทางที่บนตกโอ้ตัวมากับบัวหลวงสองเออยู่สายน้ำตะวันออกเป็นมาแล้วเป็นมาแล้วและยังจะเกิดขึ้นตอนนี้ยังบอกมีใครยังไขเนี่ยยังบอกมีใครยังไขเนี่ยว่าจะได้เอวาลินบัวหลวงบัวหลวงหรือว่าเอวาลินบัวเป็นมาเลยและยังจะเกิดขึ้นของมาแล้วเอาละครับพ่อแม่พี่น้องเอวาลินจะเยอะมาแล้วเอวาลินจะเยอะมาแล้วเร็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 วว่าจะได้ครับบัวระวงก็ยังบอกว่าเอวาลินเร็วเอวาลินเร็วว่าแล้วนะครับผมแล้วว่าแล้วกันออกไป
ฝั่งโน้นนะครับ มาแล้วครับผม เห็นไหมครับ
เอาละครับมาในลักษณะนี้บัวละวงสองเอป่วยกินนะยังไม่กินให้เสมอกันกินกันเสมอกันว่าจะได้เอวันนี้ทองกันนะเดี๋ยวเอวันนี้พี่น้องแมวพี่น้องแมวว่าจะได้คนเดียวตัดคอแล้วว่าจะได้ปุ้ยไปแล้วท้องนั่นบัวละวงสองเอ
ครับ มาแล้วครับ ผ่านสะพานมาแล้วครับผม
หนีไปแล้ว
หนีไปก่อนแล้วว่าแดงเอาแต่ว่าแล้วคุณขึ้นไปคุณขึ้นไปเอวาลิสายน้ำไผ่มาต้องมาแล้วบัวระวงเอาแล้วว่าแดงตอนนี้เอาแต่สบายสบายขึ้นมาสายน้ำไผ่รองบัวระวง2A ตอนนี้เรารอแล้วนะสายน้ำไผ่รองตอนนี้กำลังนี่ลุกขึ้นไปอยู่สายน้ำไผ่ต้องบอกสบายเอวาลินเอวาลินว่าแล้วตอนนี้สองรองเลยสายน้ำไผ่รองตอนนี้ขึ้นไปก่อนเอาละครับจับปลายมาในลักษณะนี้คงต้องปล่อยเงินคงต้องปล่อยบัวระวง2A
มาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ
บัวระวง 2A ต้องทะเลาะแล้วนะหนีเข้าใจไปครับตอนนี้ผ่านสู่น้ำตีสี่ผ่านสู่น้ำตีห้ามาแล้วผ่านสู่น้ำตีห้ามาแล้วบัวระวง 2A บัวระวง 2A ต้องทะเลาะแล้วนะพายสบายสบายวางปลายลำพอยไหลไปสบายสบายปล่อยไหลไปแล้วพอบอดจะได้50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายบัวระวงยังนำยังหนีขึ้นไปหรือว่าจะได้เอวาลิน
เห็นไหมครับ
เอวาลินพายสบายสบายครับตอนนี้สายน้ำผาขึ้นจามาพายสบายสบาย50
การแข่งเรือก็จะมีการพากย์นะครับที่เป็น
เมตรสุดท้ายสบายสบายไหลเข้าเส้นชัย
เอกลักษณ์ประจำถิ่น ของแต่ละพื้นที่ครับผม
เมียวแต่นั้นเข้าเนี่ยกรรมการตัดสินคนได้เดียอ่ะเข้าไปละนะครับเป็นอันว่านะครับ
เข้าเส้นชัยแล้วครับผม นะครับ
ล่องสามแล้วพี่น้องเอ๋ย
จริงๆก็มีการแข่งเรือหลายประเภทนะครับมีประเภทสวยงามด้วยครับผม
โอ้นี่ นะครับอ้าวเชิญตัวแทนนะแข่งทั้งสองทั้งคู่ครับ
เห็นไหมครับ
คือเอวาลินกับบัวระวงคือพรรคกรรมการที่ยุทธศิลป์เพราะท่านพักกันก้านพักกันชนะคนละล่อง
นี่ครับ
คือ
นี่ครับ
มาสู่ที่สามละ
เอา
อ้าวนี่ครับเมียบ้วนบอกบ้วนนี่ ไอ้บอกเมียน้อยไอ้เมียน้อยมันบ้วนเนาะ คือบอกคือ มาจับฉลากจับฉลากย้อน
ไปหรือยังครับเอวาลิน
ยังประมาณเดียว
ตัวแทนเอวาลินผู้จัดการทีมเรียนเชิญนะครับบัวระวง 2A ครับไปหาอาจารย์ราเชนคำหนึ่งเพื่อที่ไปจับสลากฉลากรองน้ำที่สามกัน ว่าลองซื้อว่าอาจารย์เหรอ พอรู้ว่าคนจะสามารถทำได้ก่อน
ยังเหลือแม่ป้อมมาละ พี่น้องวันเขาผามาละ
วางขาวไว้แล้วเอวาลินไปแล้ว
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเที่ยวงานต่อนะครับ
น่าจะอยู่กลางอาจารย์นั่นละ ผู้จัดการทีมนะ เขาจะมีลำหน้าที่สามสามคู่พ่อแม่พี่น้องเอามาบอกคู่นี้ก่อนว่าจะมีลำหน้าที่สามก็ยังอย่างกู้เรื่องที่ยังก่อนมาได้เสียกำลังเจรจากับอยู่ห้างอยู่
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ตอนนี้จะพา เด็กๆนะครับไปเที่ยว เดินชมงานต่อนะครับผม
นะครับ นะพอว่าจอดที่จุดนะครับช่วงนั้นนะจุด ถ้ามาร่วมหรือว่าตรวจสอบเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เขียววุ่นไปอยู่นะ ห้ามถามมาเรื่องว่าจะได้แล้วแต่ก็เพราะว่า
งานแข่งเรือก็จะมี 2 วันนะครับ ที่ จะมีการแข่งขันนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เป็นวันที่
27
จะมีการเอาเรือมาตัดสินนะครับ ที่ทุกคนที่เข้ารอบกันนะครับ ทางนี้ลูก ทางนี้ก่อนก็ได้ พี่ๆ นะครับ ไปดู ก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง อาจจะเดินเร็วหน่อยนะครับ เด็กๆร้อน <chuckles> นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม ในช่องของท่านเจ๋งคุง Fc NAN นะครับผม วันนี้ไม่ได้ตามไปถ่ายน้อง อุ๋งอิ๋งนะครับ มาดูงาน วันนี้ ก็มีของขายประจำถิ่นนะครับนี่ครับมีเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ มาจาก บนดอยนั่นเองครับนี่ของขายที่จะมาจากบนดอยนะครับ แล้วก็ นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายงานนะครับ มีเสื้อผ้า นะครับ แล้วก็อาหารการกินครับ พี่ๆที่ไหนครับที่เข้ามาชมนะครับ เคยมาเที่ยวประเพณีจังหวัดน่านไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับผม สวัสดีครับ มีใครเคยมาเที่ยวประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านไหมครับ หนึ่งอยู่บ้านค่ะ คุณพ่อพามาไลฟ์สดอยู่ โอเค เห็นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ นะครับมีการขายของ นะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านนะครับ เริ่มมีการขายเสื้อกันหนาวแล้วครับ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตอนกลางวันคนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตอนกลางคืนเยอะกว่านะครับ <chuckles> เพราะอากาศไม่ร้อนครับ อากาศทางภาคเหนือตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ ตอนเช้าเริ่มมีหมอกนะครับ ท่านใดที่สนใจเข้ามา เที่ยว จังหวัดน่านนะครับ หรือภาคเหนือนะครับ เชิญได้เลยครับผมมีที่พักรีสอร์ทนะครับ กำลัง ยังน่าจะยังว่างอยู่นะครับ โอเคทางนี้ลูก 16 นาทีแล้ว ไม่มีคนดูแล้วเห็นไหม สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับ งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวพ่อลงไลฟ์ก่อนก็ได้เดี๋ยวซื้อไอติมก่อนก็ได้
ไม่เอาอะ
ไม่เอาเหรอ ไหนอะมีวิธีอยู่ไหน ไม่มีสักหน่อย
เด็กมีเอาไปให้น้องอยู่
มาพาเด็กๆดู ของเล่นนะครับ <laughs>
อย่างว่าแล้ว
ตอนนี้ยังพ่อยังไลฟ์สดอยู่เนี่ยเห็นไหมมีผู้ชมด้วยนะ เดี๋ยวก่อน